ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Taxi Chaos ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมขับแท็กซี่นะ ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจนะครับ มาจากเกม Crazy Taxi ในอดีตครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่วมสมัยขึ้นนะนะ ก็คือพวกกราฟิกและระบบเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้นเยอะครับ ให้เข้ากับยุคสมัยนี้ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากอุดหนุนเกมแท้นะครับ ก็สามารถกดซื้อได้เลยครับ ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะ ก็มาถึงเนี่ยมีให้เลือกตัวละครด้วยครับ เป็นผู้ชายนะชื่อวินนี่ครับ ผู้หญิงชื่อคีโอครับ เอาวินนี่แล้วกัน ตอนนี้เนี่ยเรามีรถคันเดียวนะครับ ก็จะเป็นแบบเปิดประทุนด้วยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่ปลดล็อกครับ ก็คือเราต้องทำ quest ก่อน โอเค อันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะ มันมีโหมดแบบขับเล่นด้วยครับ ผมจะเล่นเนื้อเรื่องแล้วกัน ก่อนนี้จะเป็นระบบคร่าวๆนะ ก็จะมีคนยืนเรียกแท็กซี่ใช่ปะ แล้วก็ขับแท็กซี่เข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปในวงไปจอดนะ เพื่อรับคนขึ้นมา จอดมา ไหนอะ คือคนไหนก็ได้เหรอ มีเวลาด้วย โอเค โอเค เอาคนนี้เลยเนี่ย คนนี้น่าจะรีบ
I'm meeting someone at the pier.
เรากด W กับ S เนี่ย บูทได้ด้วยนะ ก็ W A S D ครับ ขับรถปกติ
No, one step closer to retirement.
แล้วก็ Space Bar เนี่ย รู้สึกมันจะกระโดดได้ดีอะ โอเค คือถ้าเราขับเฉียดฉิวหรืออะไรพวกนี้นะ เราก็จะได้ทิปเยอะกว่าครับ ตรงนี้คือที่จอดใช่ไหม ได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด โอเค มันมีเวลาด้วยนะ งั้นผมขับต่อเลยแล้วกัน ขึ้นมาเลยพี่ เป็นรถแท็กซี่แบบเปิดประทุนด้วยครับ แล้วก็กระโดดได้ด้วยนะ เออ อันนี้แปลก จำไม่ได้ว่าเกม Crazy Taxi เนี่ยมันกระโดดได้หรือเปล่าครับ อุ๊ย รถตำรวจน่าจะต้องห้ามชนนะครับ ผมว่าน่าจะโดนปรับหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ หรือไม่โดน ไม่รู้ โอ้โห ตรงนี้ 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 จอดเอียด ขอบคุณครับ โอ้โห คนนี้ห้าดาวเลยเหรอ ต่อ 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 เวลาจะหมด
Plaza, now.
คนนี้จะไปพาซ่า พาซ่า ได้ดิ
Oh, you know, one step
กระโดดได้
retirement, living out my
มันก็โลดโผนดีนะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเขาทำระบบเหมือนเกม Crazy Taxi เลยครับ ก็คือเราเนี่ยไม่สามารถชนคนได้นะ คนทุกคนเนี่ยจะมีวิชาตัวเบาด้วยครับ นะไม่เชื่อใช่ไหมนี่ไง เขาสามารถม้วนตัวหนีเราได้ครับ
Boy, thanks for the lift.
เพื่อป้องกันไม่ให้มันอันตรายอะนะเกม น้องๆหนูๆเล่นได้ครับ จัดไป เนี่ยเราชนใครไม่ได้เลยครับเขาม้วนตัวหนีได้หมด เป็นแบบกายกรรมกวางเจ้า ยิ่งเราขับเร็วหรือว่าเฉียดฉิวเนี่ยแบบเฉียวอะไรเงี้ยนะ ก็น่าจะได้เงินเยอะกว่าเลยปะ คิดว่ากระโดดอย่างเงี้ยอืม ผมชอบกดผิดนะ คือมันไม่มีแบบเบรกมืออะ ปกติมันจะกด spacebar มันจะเบรกใช่ปะเกมขับรถอะนะเกมนี้มันเป็นกระโดดครับ โอเค จะหมดเวลาแล้วคนนี้คนนี้มาเลยเพื่อน จัดไปผมไม่รู้ว่า boost เนี่ยมันทำอะไรได้นะมันเร็วขึ้นเหรอไม่รู้ดิ เราสามารถเตะคนลงรถได้ด้วยกด K ใช่ไหมนะเขาสอนอยู่ครับ แบบว่าคนดีโวยวายเยอะ ลงไปเลย แต่ว่าตอนนี้เราเป็นคนดีอยู่ อีกสิบแปดวิใช่ไหมคนนี้คนนี้คนนี้มาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนจังหวะนี้ คนนี้ไปไหนเนี่ย
One step closer to retirement, living out
อ่านไม่ออก
in an old folks home.
ด้านซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีสถานที่อยู่นะครับเวลาซักรีดหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยเวลาหมดเดี๋ยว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 เวลาหมดเวลาหมดขอคนนี้ก่อน ทันไหมอ่ะ อาจจะไม่ทันหรือเปล่า ได้มาสี่ดาวครับโอเค ก็อันนี้ครับเขาบอกว่าจะมีเป็นลูกค้าพิเศษด้วยเนาะ ก็จะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องหลักอะนะ ก็คงจะได้เงินมากขึ้นละมั้ง เป็นแบบ quest หลักอะใช่ปะ แล้วตัว quest หลักนี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แฮะสีเขียวหรือสีฟ้าคุณผู้ชมเอาสีฟ้าก่อนคืออะไรไม่รู้ ขึ้นมาดิเพื่อนดริฟดริฟ จัดไปคนนี้เวลาน้อยนะน่าจะใกล้ปะ เดี๋ยวซ้ายครับเฮ้ยเดี๋ยวขวาดิ เดี๋ยวซ้ายก็เลี้ยวผิดเลยสิจอดดิ ต้องรีบหน่อยนะอันนี้ ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นจับเวลานี่ไม่น่าใช้ quest หลักปะ ไม่รู้อะ เด้งดึง เดี๋ยวซ้ายครับ นี่ไงได้ combo ด้วยครับขับแบบเฉียดฉิว โอ้โหตรงนี้การจราจรติดขัดเด้งดึง อุ๊ย โดนรถตำรวจป่ะเมื่อกี้โดนหักไปสองร้อยห้าสิบ นั่นไงไม่ควรครับ ไม่ควรไปใกล้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นมาเลยเพ่
Need for the future of
กระโดดข้าม อ๋อคือกดค้างเนี่ยมันกระโดดสองชั้นได้ด้วยครับ อย่างโหด คนนี้มาจอดที่ริมนี้โอเค ก้อนนี้เนี่ยเป็นแผนที่ในเมือง new york นะ ใช่ไหม รู้สึกว่าเกมเขาจะอธิบายไว้อย่างนั้นครับ เป็นจำลองเมือง new york ลงมาครับ ให้อยู่ใน รูปของเกม ตรงนี้ไปไหนเนี่ย สวนสาธารณะเหรอ ได้ดิ โดดข้าม ไปหนึ่งที อ๋อนี่อยู่ใกล้ๆนะ ได้อยู่ มาขับรถเล่นดีกว่า มันมีทางให้เหินไหม อยากขึ้นตึกอะไรอย่างงี้ได้ปะ ไม่ค่อยมีแฮะ มีอนุสาวรีย์ครับ อยากจะหาตึกที่มันเตี้ยๆหน่อยครับ กระโดดขึ้นไปได้ไหม แบบเนี้ย นี่อ่ะขึ้นได้ครับคุณผู้ชม เอาละสิ ข้ามฝั่ง เออ แบบนี้ก็หนุกดีเหมือนกัน ตรงนี้มีที่เล่นท่าด้วยครับ เป็นลานสเก็ต ตรงนู้นมีเทพีเสรีภาพด้วย จัดไป เราลงทะเลได้มั้ย อ๋อ ลงแล้วมันก็วาร์ปขึ้นมาครับ ไม่ให้เราลง ทำไมอ่ะ แล้วเทพีเสรีภาพนั่นไปยังไงครับ มันเป็นเกาะนะ ไปไม่ได้ อ๋อเหรอ โอ้ตรงนี้มีทางเหินด้วย ถึงไหม ไม่ถึง เทพีเสรีภาพไปไม่ได้ครับ มามา พี่ขึ้นมา ถึงว่าไม่ค่อยได้ตังค์ มัวแต่นอกเรื่อง โอ้ตึกสูงๆนี่แบบ เราข้ามไม่ได้เลยครับ ต้องขับตามทาง ผมอยากกระโดดได้เปล่า อ๋อ ถึงแล้วนี่ไง อีกสักคนดิ คนนี้ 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 ขึ้นมาเลยครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบวิ กิโลครึ่งอันนี้ เขาจะไป ร้านอะไรเนี่ยคุณปู่ ค่อนข้างไกลอยู่นะ เหินฟ้า เคยกดเข้าไปดูเนี่ยเกมนี้ลดราคาค่อนข้างบ่อยครับ โอเคจอดตรงนี้ ร้านคุณปู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Taxi Chaos ครับ ตรงนี้ไปไม่ได้ด้วย ก็ส่วนตัวผมว่ามันก็สนุกดีนะ ได้เหมือนกลับไปย้อนเล่นเกมเก่าๆครับสมัยเด็กๆ ภาพสวยขึ้นเยอะเลยครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะ ผมว่าซื้อตอนลดราคาดีกว่าครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ อืม ถ้าซื้อราคาเต็มเนี่ย แอบเสียดายเงินนิดนึง แต่ก็ถ้าเพื่อนๆรวยก็จัดเลยครับ ไม่ว่ากันนะ ซื้อมาขับรถเล่นในเมืองก็โอเคอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเช่นเคยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับเพื่อนที่อยากสนับสนุนเกมแท้นะครับ ก็กดซื้อกันได้เลยครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ บ๊ายบาย